นี่คือ หน่อ กล้วยหอมทองนะพี่น้อง กล้วยหอมทอง และอันนี้คือ กล้วยไข่ กล้วยไข่ นี่คือหน่อมัน นี่คือหน่อมันที่ผมบอกพี่น้องว่าปลูกเอาไว้ เพื่อเอาไว้ทำพันธุ์นะพี่น้อง ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์เราก็ขุดจากเนี้ย เอาไปทำพันธุ์ที่ที่ไร่ผมนะ โอ้โหหน่อกำลังสวยนะพี่น้อง หน่อกำลังสวย เดี๋ยววันนี้จะมาขุด เอาไป ซ่อมที่มันตายนะพี่น้องที่มันตายตายที่ที่ในไร่ผมนะ ก่อนนู้นก็ออกเต็มเลยนะประมาณสี่หนอ สี่ฮะสี่หนอสามสี่หนอแล้วแต่ อวบไม่อวบนะพี่น้อง อันนั้นหอมทองที่ ปลูกไว้ เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่พันธุ์เพชรบุรีนะพี่น้องมันเป็นพันธุ์พื้นบ้านเขาบอกว่า หอมทองหอมทองปลูกไว้ ไม่กล้าขุดออกไปหรอกนะเพราะว่าอันนู้นนะมันพันธุ์แท้เพชรบุรีที่ ผมดู ให้พี่น้องดูว่ามันจะตายไม่ตายนั่นนะนะ อันนี้มันมีอยู่แต่ว่า จะรอนู้นอ่ะให้มันรอดก่อน ถ้าไม่รอดจริงๆค่อยขุดเอาไปปลูกนะ นี่มันออกเครือแล้วนะ มันออกเครือหมดแล้ว ออกเครือหมดแล้วเดี๋ยวจะขุดพวกเนี้ย กล้วยไข่เนี่ยเพราะว่าผมสั่งมาจากเพชรบูรณ์เลยนะ เอาไป ขยาย <laughs> พี่น้อง เราทุนน้อยนะเราต้องปลูกขยายเองนะ